ยายเบียบตำแซ่
ตำแซ่บยายเบียบตำแซ่บมาค่ะ
บ อยู่ไหนเอ่ย
ยายเบียบตำแซ่บและแซ่บหมู่สองค่ะด้านตรงกลางเลยนะคะด้าน
ยายเบียบ ใช่ครับ ครับผม เชิญตรงกลางเลยนะฮะมารับรางวัล
ค่ะสวัสดีค่ะทางโน้นเลยนะคะ
นะครับ จากผู้ เดี๋ยวเราประกาศก่อนแล้วกันนะครับ
ถึงเรียนเชิญท่านเนาะค่ะ
ใช่ครับผมรางวัลชมเชยรางวัลต่อไป รางวัลทีมที่ได้นั่นก็คือ ทีมสามแซ่บป๊อกแป๊ก
ตาม
ถูกไหมครับ
มา
อ่าเดี๋ยวเชิญเลยนะครับ
ผิดไหมคะชื่อ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีนะฮะกับตามแซ่บปอกแปกรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปนะครับ
สวดสวดให้เพื่อนได้จ้า
นะฮะรางวัลที่สามรางวัลชมเชยสำหรับทีมที่ได้นั่นก็คือ
ทีมไหนคะ
นี่ต้องมีซาวเปิดตัวยิ่งใหญ่นะครับ
ทีมไหนดีเอ่ย
ทีมที่ได้นั่นก็คือแซ่บนัวครัวดอนขนุน
ชมเชยนะคะรางวัลชมเชย
รางวัลชมเชย
อยู่หรือเปล่าอ่า
แค่นั้นน้องถิงนะ
อ่าท่านพี่
ครับผม เชิญ
ท่านผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยหมู่ห้านะคะ
ครับผมเชิญตรงกลางเลยนะครับ
ตรงกลางเลยนะคะในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านสจวิรัตจันทวงศ์นะคะให้เกียรติมอบรางวัลนะคะในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เชิญตรงกลางนะครับผม ครับผม นะฮะ มอบรางวัลชมเชยเนาะ
ค่ะหันหน้าทางโน้นนะคะท่านพี่
รางวัลชมเชยนะครับ
ก็แล้วธนูขึ้นมาเนาะ
ไม่ได้เอามา
อ่าพลังตึงตึง
หาขึ้นหมดแล้วหาอีกหนึ่งรางวัลนะฮะ ทีมที่ได้นั่นก็คือทีมสามใบทอง
ใบเท้าสามใบเท้าที่ไหน
ยังอยู่กันทุกทีมนะฮะ
อ๋อยังอยู่อยู่ไหมคะ
ยังอยู่กันทุกทีมเนาะลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ในโอกาสนี้นะคะก็จะขวัญใจพี่น้องชาวโพตาของเราให้เกียรติมอบรางวัลนี้นะคะ
ครับผมสำหรับรางวัลชมเชยนะฮะกับทีมสามใบเถานะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขอเชิญทั้งสามทีมนะฮะ
ขึ้นบนเวทีเพื่อ
มาลุ้นไปด้วยกันสี่ทีมสี่ทีมสิ
สี่เหรอ
สี่ทีมก็พอจบเสร็จเรียบร้อยขอเชิญทั้งสามทีมนะที่เหลือนะครับ
เราถามทีก็ขึ้นมานะคะ
รางวัลชมเชยทีมสุดท้ายทีมที่ได้นั่นก็คือ
ศูนย์กลาง
ศูนย์กลางตำเสด็
ตำเสด็จ
จ
ท่าน ประธานสภานะคะให้เกียรติมอบรางวัลนะคะท่านประธานสภานะคะ
ครับผม
ประธานสภาตำบลด่านศรีสุขของเรานะคะ
ครับ
ผู้หนึ่งไปใส่ล่ะ ผู้หนึ่ง
ลุกไม่ได้ละคนหนึ่งลุกไม่ได้ละ
ลุกก็ไหว ไม่เป็นไรสองคนก็ได้
ครับผม อ่าที่เหลือนะฮะสามครับผม
มาค่ะมาให้ครบก่อนค่ะ
อ้าวมาให้ครบก่อนนะฮะ ครับผมเดี๋ยวเรา
ได้แก่อะไรคะ
เราประกาศเลยนะฮะสำหรับรางวัล
ค่ะ
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองทีมที่ได้นั่นก็คือ ตำสะบัดช่อครับ
สบายชา
นะตำสะบัดช่อเชิญตรงกลางเลยนะครับนะรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
ในโอกาส ในโอกาส พร้อมโล่เลยนะคะรองชนะเลิศได้โล่พร้อมนะคะได้เงินรางวัลพร้อม
ได้โล่ด้วยนะฮะ ได้โล่กลับบ้านด้วยนะครับ
อ่าสะบัดช่อ
ได้โล่กลับบ้านโล่สวยๆนะฮะกลับบ้านไปทุกท่าน
ใกล้ๆเพิ่นก็ได้รองท่านนายกน่ะช่วยอยู่ไกลกันเถอะเออนะคะยืนเราตรงนั้นเลย
และอันดับหนึ่งเลยเนาะ
เราจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะครับ
สองทีมนี้ตื่นเต้นไหมคะ
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ตื่นเต้นค่ะ ทีมนี้ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นตื่นเต้นเราจะประกาศรางวัลชนะเลิศ ส้มตำผลไม้ครั้งที่หนึ่งนะคะ
ครับผมสำหรับรางวัลชนะเลิศในงานแข่งตำผลไม้งานผลไม้หวานด่านศรีสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมที่ได้นั่นก็คือ
เอาละ
ทีมที่ได้นั่นก็คือขวัญใจด่านศรีสุขครับ
ขอแสดงความยินดีด้วย
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
รองชนะเลิศก็คือหมู่สี่นะคะตาม
ครับผมตำแซ่บๆหมู่สี่นั่นเองนะครับ
แซ่บๆนะคะ ค่ะในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานนะคะท่านดรจรูญกิจรักษ์นะคะให้เกียรติมอบรางวัลชนะเลิศการแข่งขันตำผลไม้ในครั้งนี้ด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
นะฮะโอ้โหนะ นะยินดีด้วยกับทุกทีมนะครับอย่างที่บอกนะฮะรสชาติอร่อยทุกทีมแต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องต้องเติมกันอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ
ขอสวัสดีขอแสดงความยินดีด้วย
ขอแสดงความยินดีกับทุกๆทีม
ขอสวัสดี ขอสวัสดีมาสั่นไป
สามวันแล้วผมเข้าใจแม่สามวันละ มันหลายคนได้ตอดน้ำกันเด้อสิได้ทายออกมางามๆ ทุกๆภาพนะครับสามารถเข้าไปดูแล้วก็หนึ่งสองสามเย้ ดีใจที่ได้รับรางวัลนะฮะ
ขอในมาสั่นก็เรียก
อยากส่งหัวใจให้กับทุกๆคนนะฮะ mini heart นะครับส่งหัวใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับ